เป็นอีกครั้งที่แอฟ ทักษอรออกมาเล่าถึงช่วงชีวิตตอนที่เลิกรากับสงกรานต์เตชะณรงค์ในรายการป๋าเต็ดทอล์กซึ่งแอฟได้เล่ากระบวนความคิดในการตัดสินใจจบชีวิตคู่ที่ตอนนี้เหลือเพียงสถานะพ่อและแม่ของลูกที่ยังคงจะช่วยเลี้ยงลูกแม้ตอนนี้ต่างคนต่างมีความรักครั้งใหม่แล้วก็ตาม ชีวิตตั้งแต่เล็กจนโตเรียกได้ว่าชีวิตแอฟราบเรียบมากไม่เคยเจอปัญหาหรืออุปสรรคไม่เคยเจอความทุกข์ไม่เคยพบกับความทุกข์ใจเลยจนมาเจอปัญหาชีวิตคู่นี่แหละหนักที่สุดในชีวิตตอนนั้นได้คนรอบข้างมาช่วยขยายมุมมองให้กับตัวเองว่าได้เห็นครบแล้วหรือยังก่อนจะเลือกว่าจะเดินทางไปทางไหนต่อการเห็นครบจะช่วยทำให้เรารู้สึกตัดสินใจได้อย่างมั่นใจและพลาดน้อยที่สุดเสียหายน้อยที่สุดการเจอปัญหามันทำให้เราเกิดความเสียหายอยู่แล้วแต่จะทำยังไงให้เราไปในทางที่เราบาดเจ็บน้อยที่สุด และทำให้เรารู้สึกว่าเราตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ และถูกต้องก่อนตัดสินใจเราจึงต้องเห็นปัญหานี้ให้ครบทุกด้านแต่ในตอนที่เราจมอยู่กับปัญหาใดปัญหาหนึ่งเราก็มักจะเห็นแต่ตัวเองแต่คุณพ่อคุณแม่อาจารย์รวมถึงเพื่อนสนิทเขาก็จะคอยขยายมุมมองให้เราว่ามุมมองมันเป็นแบบนี้นะ หรือเรายังขาดมุมไหนอีกหรือเปล่าเพราะเรากำลังอินอยู่กับปัญหานี้อยู่เราก็จะมองจากมุมของเราว่ามันเป็นแบบนี้เราเห็นแบบนี้แต่จากมุมอื่นคุณพ่อคุณแม่แอฟก็ยังช่วยมองในมุมของฝั่งตรงข้ามให้ว่าเขาคิดแบบนั้นนะในมุมมองเขาว่าเขาเห็นเราในแบบนี้นะเรายังบกพร่องตรงไหนอีกหรือเปล่าเราจะยังพยายามทำมันอีกไหมหรือเรายังมีอะไรที่มันขาดอีกเราพยายามถึงที่สุดแล้วหรือยัง คุณพ่อคุณแม่จะบอกมาชัดๆเลยว่าคิดอย่างเดียวไม่ได้บางทีเราก็คิดไปเองให้นั่งเขียนออกมาเลยการตัดสินใจทุกอย่างในช่วงชีวิตแอฟคุณพ่อคุณแม่จะบอกให้เขียนข้อดีข้อเสียของมันข้อได้เปรียบหรือข้อเสียเปรียบต่างๆซึ่งมันทำให้เราได้เห็นตัวเองจริงๆบางอย่างตอนนั้นเราอินแต่พอต้องมาเขียนกลับรู้สึกว่าไม่กล้าแม้แต่จะเขียนมันรู้สึกอายตัวเองมันไร้สาระเกินไป หรือบางจุดที่เราเขียนไปแล้วเรากลับรู้สึกว่าอันนี้มันน่ากลัวไม่แน่ใจว่าเราจะทำมันได้จริงๆหรืออันนี้ไม่สมเหตุสมผลขนาดนั้นหรอกที่จะกล้าเขียนมันมันก็เป็นเรื่องที่แปลกบางเรื่องเรากล้าคิดแต่เรากลับไม่กล้าเขียนมันออกมารู้สึกมันก็ไม่ขนาดนั้นแค่เรื่องนิดเดียวเองมันมีผลกับเราทำให้เราเห็นได้รอบด้านทำให้เราได้เห็นตัวเองว่าเราทำดีที่สุดแล้วหรือยังยังมีอะไรที่เราพอจะทำมันได้มากกว่านั้นอีกไหมถ้าทำได้มากกว่านั้นแอฟก็จะทำมันอีกจนถึงจุดที่มันมากกว่านี้ไม่ได้แล้วไม่มีช่องอะไรให้แอฟทำอีกแล้วแอฟจึงมั่นใจในการตัดสินใจเลยเป็นที่มาว่าวันนั้นมั่นใจในการตัดสินใจทำให้ตัดสินใจได้ค่อนข้างนิ่งมีช่วงหนึ่งมองย้อนกลับไปจึงไม่เสียใจทุกอย่างล้วนเป็นประสบการณ์ให้เราได้เรียนรู้มันก็เป็นรสชาติชีวิตจริงๆ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นแอฟหรือคุณสงกรานต์แอฟเชื่อว่าทั้งแอฟ และเขาก็ได้เรียนรู้อะไรในช่วงชีวิตนั้นและก่อนที่เราจะมาเจอเหตุการณ์นั้นเราก็เคยมีความสุขกันมาก่อนทุกวันนี้บางคนก็ถามหรือบางคนก็อยากจะซ้ำเห็นไหมบอกแล้วว่าวันนั้นไม่น่าเลือกไม่ขย้อนกลับไปวันนั้นแอฟก็จะเลือกแบบนี้แล้วแต่คุณเลือกเลยแต่สำหรับแอฟไม่ว่าตอนจบจุดหมายปลายทางมันจะไม่ได้จบแบบทุกคนวาดฝันไว้แต่แอฟพอใจ และ happy ที่อย่างน้อยช่วงชีวิตในตอนนั้นแอฟได้มีความสุขบางคนบอกก็คุ้มค่าแหละแอฟได้ปีใหม่มามันก็ใช่แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดต่อให้แอฟไม่มีปีใหม่นะวันนั้นแอฟก็ตัดสินใจแบบนั้นให้แอฟเลือกแอฟก็เอาดีกว่าเกิดมาแล้วแอฟไม่เคยมีช่วงที่มีความสุขเลยเพราะกลัวว่ามันจะไม่สำเร็จไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตแอฟไม่ได้ต้องการขนาดนั้น สำหรับแอฟแค่ไหนแค่นั้นถือว่าทำดีที่สุดแล้ว enjoy กับมันที่สุดแล้วนะ moment นั้นไม่เป็นไรจบและเริ่มใหม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่ถ้าความสุขที่คุณเลือกณวันนั้นมันจะไม่อยู่ยาวไปจนถึงวันสุดท้ายที่คุณมีชีวิตอยู่แล้วจะไม่เลือกมันแอฟเลือกข้างนอกแอฟอาจจะดูบางๆแต่ข้างในแอฟคืออึดถึกทนแอฟอาจจะไม่ใช่คนที่กล้าพูดกล้าตัดสินใจแต่รู้สึกว่าตัวเองมั่นคงแอฟไม่ได้แมนไม่ได้แข็งแกร่งเบอร์นั้นแต่มันมั่นคงทางความคิดมั่นคงที่จะเป็นตัวเองมั่นคงในการตัดสินใจมันเกิดจากทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแอฟเกิดจากคุณพ่อคุณแม่ที่ให้ความมั่นใจกับเราเราจึงรักและเคารพในตัวเองเลยรู้สึกไม่ค่อยอ่อนไหวกับอะไรที่จะเข้ามามันเลยกระทบเรายาก